มวยคู่ที่น่าสนใจในวันศุกร์วันพรุ่งนี้นะครับ ก็เป็นคู่ระหว่างเสี่ยโป้เพชรเกษมกับกงเมืองมินนะครับ ก็แฟนมวยให้ความสนใจเพราะว่า ให้ความสนใจแบบขำๆยิ้มๆนะครับ เพราะว่าการชกของคู่นี้กำหนดยกเดียว 4 นาที แต่ว่า 4 นาทีนั้นมีค่าถึง 4 ล้านบาทเดิมพันสูงมาก คู่นี้ไม่เป็นมวยคนหนึ่งอีกคนหนึ่งเป็นอดีตนักมวย เกมการชกน่าจะทางฝ่ายที่เป็นมวยนั้นน่าจะเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับ ตามสายตาตามความรู้สึก ไม่เคยชกมวย คนที่ไม่เคยชกมวยขึ้นไปบนเวทีนั้นอาจจะมีลูกตื่นเต้นอะไรต่างๆแต่ว่า 4 นาทีกับเงิน 4 ล้านนั้นเชื่อว่าทั้งสองคนนั้นคงไม่ยอมแพ้กันง่ายๆ สุดท้ายแล้วมวยคู่นี้ผมว่าน่าจะเสมอกันไปแบบมิตรภาพ แล้วก็มี สร้างความเฮฮาขำๆอมยิ้มให้กับแฟนมวยครับ
สวัสดีครับผมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น แชมป์โลกซูเปอร์ฟลายเวท115 ปอนด์ ระหว่างกงเมืองมินกับเสี่ยโป้เพชรเกษม ผมคิดว่า จะเสมอกันครับไฟต์เนี้ย ก็มีเดิมพันกันสูงครับผมครับขอบคุณมากครับ